เอ้ย ปล่อยกู ปล่อยกูใครขับวะ เดี๋ยวใครขับ
สวัสดีครับพบกับ The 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 Old ที วี ด้วยครับผมนะฮะดรเบียร์เช่นเคยวันนี้ก็อยู่ในเอ่อเอ่อรายการเอ่อ class gem เปลี่ยนชีวิตนะฮะพลิกชีวิตพลิกผันชีวิตนะฮะก็นะสำหรับอันนี้เป็น part ที่เป็นคลาสที่สามนะฮะเป็นสายที่สามแล้วคือ revanant นั่นเองนะก็ revanant นี้ก็ผมก็เวลตันแล้วนะแต่ผมชอบใส่ชุดเวลหนึ่งนะบางตัวแบบมันเป็นเอกลักษณ์ของมันอ่ะเออไม่ใช่อะไรหรอกชอบเฉยๆเลยอ่า <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกนะฮะก็ revanant นี้ก็เป็นว่า class gem นะฮะก็มันจะชื่อว่า Aegis Assault นะฮะก็เป็น สำหรับ class gem นี้ก็จะเป็นการ buff เอ่อ cooldown ลด cooldown การ โจมตีนะฮะ ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวก็เนี่ยฮะการตบโล่นะโล่มันชื่อว่าอะไรนะ บูเวก บัสนะก็ทุบโล่ไปข้างหน้านะทุบได้เรื่อยๆเลยฮะแต่ว่า cooldown แป๊บหนึ่งนะฮะแป๊บหนึ่งแต่แต่ก็ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะที่ว่าจะต้องรอ cooldown หรือต้องใช้ยาลด cooldown นะ ก็ตัวนี้ก็ไม่ใช้ energy นะฮะ item ไม่จำเป็นต้องใช้ energy เลยส่วนใหญ่จะเน้นเลือดนะฮะก็ประมาณเนี้ยทุบได้เรื่อยๆนะฮะทุบมอนทุบเรื่อยๆทุบเรื่อยๆนะแต่มอนที่โดน โล่เนี้ยทุบนะมันจะมีน้ำเมือกสีดำๆนะม่วงๆนะเกาะที่หัวมอนนะคล้ายๆกับ gem บางชนิดนะฮะก็มันจะเกาะแล้วมอนมันจะตาบอดนะมันจะมาทุบแต่เรานะง่ายๆก็คือเราเป็นพวกวอนตีนนะฮะตั้งแต่ patch ก่อนหน้านี้แล้วก็เป็น skill วอนตีน skill สองนะให้มอนแม่งมาลุมกระทืบเรานะก็ถือว่าโอเคนะฮะไม่ไม่เพื่อนพวกสาย damage โดนนะเราเราจะโดนแทนนะก็เป็นแท้งที่ดีนะฮะก็ถ้าถามว่าฟาร์มได้ไหมก็พอได้นะ แต่ต้องเลือก การอัพอาวุธหน่อยหนึ่งนะฮะก็นี่ฮะ ก็สำหรับ skill ส่วนตัวก็จะเป็นเวลาเราตายเนี่ยจะตายได้สองรอบนะคือรอบแรกเนี่ยตายได้นะรอบที่สองเนี่ยตายนะ <laughs> รอบแรกตายปุ๊บมันจะมีเป็นวิญญาณ spawn ออกมานะการทุบก็ damage ก็ใช้ได้นะแรงแรงแรง แรงแรงประมาณทุบโล่มั้งไม่แน่ใจนะหรือแรงกว่านะอ่าอัน skill คลิกขวานี่ก็พอบอกอยู่แล้วนะก็คือการทุบโล่ไปข้างหน้านะฮะถ้ามีไม่มี class gem ก็เป็นแค่ damage รุนแรงนะแต่ต้องรอเวลาของ cooldown นะนานอยู่หน่อยนึงแต่ถ้าใช้ class gem มันก็จะ cooldown ไวขึ้นนะก็คือทุบได้เรื่อยๆนั่นเองนะแต่จะมีจังหวะชะงักนิดนึงนะฮะเอฟเฟกต์ของมันนะทุบก็เป็นองค์มุม เก้าสิบ องศานะไปด้านหน้านะแนวเฉียงอ่ะเก้าสิบ องศาทะแยงมาหาเรานะก็ในประมาณเนี้ยดูดูที่ไอมันได้เลยนะ เนี่ยประมาณนี้นะก็ ส่วนอันต่อมาก็คือ Spirit Spear นะเป็นหอกนะหอกหลายๆอันนะแนะนำว่าถ้ากดกดธรรมดา combo อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะแต่ถ้ากดย้ำๆมันจะ combo damage ได้เยอะเลยทีเดียวนะฮะ ก็ สำหรับ damage เนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับจำนวนเลือดของเราก็ถ้าเกิดเข้า Shadow Key เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะถามเราว่า เอ่อ damage เอ้ยไม่ใช่เลือดคุณมีมากเท่าไหร่นะฮะเลือดมึงมีมากเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็ส่วนใหญ่จะเป็นหนึ่งล้านนะถึงจะมีแบบหลักล้านนะอะ ก็จะมีโอกาสเข้าได้นะเดี๋ยวแป๊บนึง เออไม่ได้เอาของมาด้วยสิ ช่างแม่ง ก็เป็นว่าประมาณนี้นะครับผมส่วน skill สองก็เป็นการ skill เออ เนี่ยฮะ Spirit Storm นะเป็นพายุ วิญญาณนะจะมีดวงไฟขึ้นมาถ้ากระแทกหามอนเราก็จะเลือดนะแล้วก็สร้าง damage ให้ monster ได้ประมาณว่าดูดเลือดอะง่ายๆเออ อ่าอันอันต่อมานะผมเป็นสิ่งที่ผม อ่าสำหรับอาวุธนะฮะอาวุธก็เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วนะว่า revanant มันต้องใช้เลือดฮะโดยหอกก็จะเป็นของผมก็จะเป็นแบบ damage แล้วตามด้วยเลือดนะแล้ว critical hit แล้ว attack speed หรือจะเป็น critical damage ก็ได้นะ แล้วแต่สไตล์การสู้นะฮะ ก็เวลาเผื่อแบบเวลาปักหอกเนี่ยเอาไว้ดูดเลือดนะฮะก็อย่างที่รู้กันว่ามันจะดูดเลือดใน skill ด้วยนะฮะก็ต่อมาก็เป็นหน้ากากนะก็ไม่จำเป็นต้องแต่งอย่างนี้นะเพราะผมเอามาจากตัวบูมแรงนะฮะ <laughs> แล้วก็แนะนำให้เป็นเลือดเหมือนเดิมนะก็เป็นเลือด regen เลือดแล้วก็เปอร์เซ็นต์เลือดแล้วก็ critical damage หรือจะเป็น attack speed ได้เพราะ critical damage ก็สามารถใส่ ได้มาจาก gem ก็ได้นะเออก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่ง นะฮะแต่ถ้าฟาร์มนี่ก็นำให้ใส่จัมกับอาวุธนะเวลาเข้าดันจะได้ทันทีอ่ะต่อมาหมวกนะฮะก็ status อย่างนี้นะแต่เปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะฮะ เหตุผลที่ใช้เลือดไม่ใช่อะไรนะผมสังเกตเวลาเข้า เอ่อ Shadow Key เงี้ยเขามักจะถาม เลือดของพวกสายแท้งทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น Candy หรือ revanant นะถามว่าเลือดเท่าไหร่นะส่วนใหญ่มันจะต้องตอบว่าหนึ่งล้านกว่านะต้องตอบความจริงนะฮะ อย่าไปโกหกเขานะสัตว์เลี้ยงก็เป็นแมวนะฮะผม แมวแมวทุกชนิดที่มันดูดเลือดอ่ะง่ายๆใครจะใช้เป็นพวก damage ก็ได้นะไม่ว่ากันนะแหวนก็เป็นแหวนเลือดนะฮะหรือจะ damage ก็ได้เวลาฟาร์ม นะฮะก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนขวดยาจะเอาขวดยาอะไรก็ได้นะครับที่คุณคิดว่าอยู่รอดนะอยู่ได้ง่ายที่สุดนะกดได้ทันนะฮะ ก็ของผมจะใช้ขวดยาอัตโนมัตินะเพราะเวลาเข้ายูเก้าทีไรแม่งกดไม่เคยทันสักทีตายก่อน ใช้ยาแบบนี้สะดวกที่สุด อ่าสำหรับ เอ่อเอฟเฟกของผมก็จะใช้ double damage นะฮะเพราะว่าในเวลาตบตบโล่มันต้องใช้ damage ไง อ่า ก็ ใช้แบบประมาณว่า มันคลุมเครือมากนะฮะเวลา จะใช้ revanant ใน patch เนี้ยเพราะว่า เอฟเฟกยาเนี่ยรูตันเขาไปถามคนที่ไหนไม่รู้นะถามเขาเขาบอกผมว่า มันคลุมเครือมากมันตอบแบบ ยาอะไรอ่ะจะใช้ยาอะไรดีแบบคลุมเครือแบบไม่ได้เรื่องอ่ะง่ายๆมันตอบมาแบบไม่ได้เรื่องอ่ะผมแนะนำว่าให้ถามพวกฝรั่งที่เข้า Shadow Key หรือที่เล่นโหดๆนะเล่น revanant โหดๆจะดีกว่านะ ก็ นะเวลาฟาร์มก็ทุบโล่ หรือจะ ใช้วิธีการแทงหอกก็ได้นะ หรือจะใช้ skill หนึ่งก็ได้แล้วแต่เรานะแต่ skill หนึ่งจะไม่มีผลกับ skill double damage เอ้กับยา double damage นะฮะ ก็ เอาเป็นว่าง่ายๆนะ ในสไตล์ผมก็คือถ้าใครจะ เข้า Shadow Key เนี่ย ไอ้ถ้าใครจะฟาร์มก็ใช้ยาแบบนี้ฮะสไตล์ damage นะแล้วก็ทุบโล่ใส่บอสนะแต่ถ้าใครจะเข้า Shadow Key ก็ แนะนำให้เปลี่ยนเป็นยาพวกเลือดนะเช่นยาค้างคาวดูดเลือดนะฮะหรือจะเป็น เออยาอะไรวะ ยาโล่นะฮะยาโล่ป้องกันนะง่ายๆให้ให้เราอยู่นานที่สุดใน Shadow Key อ่ะเพราะว่าเขาต้องการให้เราแทงนะฮะไม่ให้มอนมันไปตบพวกมี damage นะฮะก็ใส่ยาค้างคาวใส่ยาโล่นะฮะ แล้วก็ หรือตามเอาเอาที่เราสบายใจอ่ะหรือหรือตามที่พวกฝรั่งเขาบอกมาก็อย่าประมาณนั้นนะนะ อ่าก็แบ่งง่ายๆก็คือถ้าฟาร์มใช้ damage ในการตบโล่นะฮะถ้าเข้า Shadow Key ก็ใช้ยาทุกอย่าง ใช้เลือดใช้ทุกอย่างในการรับ damage จาก monster นะฮะเพื่อไม่ให้มอนพวกบอสพวก monster เนี่ยไปตบไอ้พวกสาย damage ที่อยู่แนวหลังนะฮะเราเราต้องบวกอยู่ซึ่งซึ่งหน้ากับมันเลยนะฮะก็จำเป็นต้องใช้ยาพวกนี้นะฮะหรือจะใช้ยาค้างคาวคู่กับยาอื่นก็ได้นะฮะก็น่าจะเอาอยู่แล้วนะไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ยาโล่นะหรือจะใช้ยาโล่คู่กับยาอื่นก็แล้วแต่เรา นะฮะ ส่วนยาก็เก็บนะเก็บรายวันนะเก็บซื้อเอาฮะหนึ่งหมื่น cubic นะฮะ ก็ไม่ต้องคิดมากนะฮะ <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะพาเข้าดันให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะฮะ ก็เสียงอาจจะ ช่วงแรกอาจจะมีปัญหาหน่อยนึงนะ อ่าผมจะใช้สไตล์การตบโล่แล้วก็ในระหว่างที่มัน cooldown โล่เนี่ยก็จะ ปักหอกกด skill หนึ่งปักหอกนะฮะ เอ่อกด skill หนึ่งง่ายๆให้ให้เลือดที่เรามีเยอะๆเนี่ยไม่เสียเปล่านะฮะ ไม่ไหวแล้วกดอัน <laughs> ulti แม่งเลยดูดมาแม่งตัวนี้แม่งชอบหนีนะไม่รู้ทำไม แล้วระหว่างนี้นี่ก็หยิบกินยา double damage ไปด้วยนะฮะตบโล่ไปด้วยปักหอกแม่งเสียเวลาเหลือเกินนะใครจะตบโล่อย่างเดียวก็ได้นะฮะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนี่เขาชอบตบโล่อย่างเดียว ของผมชอบทำให้เวลาไม่เสียเปล่า เวลา cooldown มันก็ปักหอกด้วยเป็น combo ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะ power rank ยังไม่สูงพอ ถ้า power rank สูงพอมันน่าจะตายตั้งแต่สองสามทีแรกแล้ว ก็เอาเป็นว่าก็รู้ๆแนวทางประมาณนี้นะฮะ อันนี้สายสำหรับสาย revanant นี้ class revanant นี้ผมยังไม่มีความแน่ใจอะไรเกี่ยวกับมันเลยว่าจะต้องใช้เลือดหรือ damage ดีนะฮะ ก็เอาเป็นว่าก็รู้ๆกันนะครับผม อ่า ก็ขอจบ เอ่อ คลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า ยูฮู